วันนี้ยายจอยก็ป้อนข้าวกับไข่ต้มกับตับกับปลาทู มอคโคลี่และก็ ผักตำนินก็คือผักตำลึงนะคะ ข้าวเช้าเจตะ จุนโตก็กินน้ำไปก่อน จุนโตยังไม่ได้กินข้าว จุนโตเพิ่งกินนมมาค่ะ แต่น้องยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ <laughs> โอ้ยใส่คำใหญ่เลยเหรอเก่งครับ
เตรียมเลย
เก่งจังเลยมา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  มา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 
เตรียมเป้าเลย
อัมอัมอัม
เตรียมเป้าเลย
อัมอัมอัม
เดี๋ยวเขาไปกินข้าวเป้าเลย
อัมอัมอัมว้าย อ่ะอา อัมเห็นแม่ก็จะร้องมาหาแม่อ้ำกินอยู่กับยายก่อนยายป้อนข้าวอยู่ อามนะ
นั่นแหละเขาได้กินเนี่ย เขาได้กินเนี่ย
อ้ำ
เขาได้กินเนี่ยไม่ได้ งอแงเด้ เออแซ่บมันกินมันก็เดี๋ยว จะพูด
จอมก่อกวนนี่ <laughs> เห็นใหญ่แล่นเล่นก็อยากแล่นเลยน้ำใหญ่บุญกึ้งจึ้งกึ้งจึ้งอยู่เจ้าของแล่นเนาะ
อ่ะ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 
อ้ำเก่งจังเลยไอเก่งจังเลยเก่งจังเลยไอเก่งจังเลย อยู่นี่แหละป้อนข้าวบักลาอยู่ ยังสิไปใส่
ยายมือแรงอันจะเอาน้ำลงสาวัดบ่
เอา
เออ อันเอาสามคนพะยายบัวแล้วก็เจ้าแล้วก็พะยายโพดเด้อ มือแรง
เออ โหลงสายนี่เห็นบ่
ฮะ
ลงสายนี่
สายนี่ละแต่ว่าหารสามหัวเดียวนี่หารสาม
เออเออ เออ
พะยายโพดบ่เอาโดนดอกแต่ว่าสิอันล่วงลงไปหาพะยายบัวนำ
เออ
โทรมาถามเขาเลยว่าบ่แม่นเราสิเอาอยู่เดี๋ยวเขารับปากว่าเอาแล้วเด้อ
เอาเอา
เออมือแรงสองทุ่มไปเปิด
เออ
อ้ำอ้ำเก่งจังเลยอร่อยจังเลย
นั่งขาเอาอย่างเดียวแล้วคนสี่วัด
เออ
พระยาพุทธแล้วก็สิจัด
อ่ะอ้ามกลืนหรือยังเนาะเด็กกลืนหรือยังอ้าอ้ามกลืนไปให้ได้กลืน <laughs> น้ำรองคอหน่อย <laughs> ติดคอน้ำรองคอ เอารถไปรถไปเก็บให้น้องก่อนเอาของเล่นไปเก็บให้น้องก่อน เก็บรถเก็บของเล่นให้เรียบร้อย เออ เอาเอาใส่ตะกร้าตะกร้าน้องอยู่ไหนล่ะลูก
เบียด
ไปใส่ตะกร้าให้น้องนู่นตะกร้าอยู่นู่นดูมือแม่ นู่นนู่นตะกร้าเดินเอาไปเก็บใส่ตะกร้า น่ะเดี๋ยวแม่พาไปกินข้าวแล้ว
เอา
นั่นแหละ เก่งค่ะนู่นรถอยู่นู่นน่ะรถอะไรเอาตัวเองไปเล่นดินทรายนู่น รถอยู่ตรงดินทรายนู่นเห็นไหม
เอาอ่ะ
อันแหละเก็บมาให้หมดค่ะสะบัดด้วยสะบัด สะบัดรถออกสะบัดดินทรายออกยัง เขย่าเขย่ารถออกยัง เออเอาไป เออ อืม <laughs> ส้นตีนเกิบออก <laughs> สะบัดสะบัดด้วยสะบัดยังสะบัดเขย่าเขย่าดินแรง ให้ดินออกให้หมดออกหมดยังเคาะเคาะเคาะ เคาะยัง เออเก็บทีเนี้ยเคาะแล้วใช่ไหม เออ ไป ป้าเก่งค่ะโอ้ยจุนโตเก่งจังเลยเก็บของเล่นให้น้องแล้ว <laughs> น้องกินข้าวค่ะลูก น้องกินข้าวบ๊ายบายให้น้องหน่อยหันหน้ามาบ๊ายบายจุ๊บสวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ <laughs>